เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันพุธิตา ชัยอนันต์ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกท่านคะ เราไม่อาจรู้เลยค่ะว่า ในอนาคต วันข้างหน้า จะเกิดอะไรขึ้น ในวันที่ลูกหลานของพวกเราเติบโตเราไม่อาจรู้เลยว่าจะมีความขัดแย้ง แบบในอดีตเกิดขึ้นอีกหรือไม่ หรือมีเหตุการณ์อะไร ร้ายแรงเกิดขึ้นอีกในประเทศของเราในสังคมของเรา แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นค่ะ ในวันนี้เราสามารถที่จะสร้างหลักประกันที่เป็นบรรทัดฐานให้กับคนรุ่นต่อไปว่าพวกเราจะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของพลเมืองทุกคนโดยเฉพาะกับเด็กๆและเยาวชนของพวกเรา การที่รัฐใช้กฎหมายอาญาที่มีโทษที่รุนแรง ลงโทษเด็กและเยาวชน นี่ไม่ได้เป็นการลงโทษ เด็กที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากผู้ที่มีอำนาจในรัฐเท่านั้นค่ะ แต่นี่เป็นการทำลายความไว้วางใจระหว่างรัฐ กับอนาคตของชาติ ซึ่งนี่ต่างหาก ที่เป็นเรื่องที่เราจะต้องกังวลในเรื่องของความมั่นคงของประเทศชาติในอนาคต การตั้งคำถามต่อโลกและอนาคตของเด็กๆและเยาวชน ด้วยความบริสุทธิ์ใจใน ขณะที่สถานการณ์บ้านเมืองไม่สงบสุข ไม่ใช่เป็นการทำลายความมั่นคงของรัฐหรือของประเทศชาติ นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวเลย ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมานั้นน่ะ เราลงโทษเด็กและเยาวชนของพวกเรา และกลัว กังวลกันไปอย่างเกินจริงไปมาก การนิรโทษกรรมในครั้งนี้นะคะจะเป็นการยอมรับว่าที่ผ่านมาพวกเราในฐานะผู้ใหญ่ ได้กระทำสิ่งที่ผิดพลาด และพวกเราจะต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะโดยการสร้างความสัมพันธ์นี้ขึ้นใหม่บนพื้นฐานของการสร้างความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัว ในวันนี้ค่ะดิฉันจะขอเรียกร้องให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน ทุกพรรค มาร่วมกันค่ะนิรโทษกรรมให้กับเด็กๆและเยาวชนของพวกเราค่ะเพื่อสร้างสังคมไทยเพื่อสร้างบรรทัดฐานใหม่เพื่อคุ้มครองเด็กๆและเยาวชนของพวกเราเพื่อประเทศชาติที่จะต้องเดินต่อไปข้างหน้าได้ ไม่อย่างนั้นวันนี้หากเราไม่ยืนยันสิ่งที่ถูกต้องในวันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นวันที่ เราได้สร้างบาดแผล ซ้ำเติมอีกครั้งหนึ่งให้กับประเทศของพวกเรา ดิฉันขอยืนยันค่ะว่า เราจะต้องยึดมั่นในหลักการและคุ้มครองเด็กๆและเยาวชนของพวกเราเพื่อความมั่นคงในประเทศชาติในอนาคตค่ะขอบคุณค่ะ